สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องขายถูกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้อง กลับมาพบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับบ่เสียเวลาเดี๋ยวทักทายกับน้องแอดครับผมน้องแอดสตึกบุรีรัมย์ครับน้องแอดสวัสดีครับผม
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็จัดชุดใหญ่มาให้พี่น้องเนาะ
ครับ
ครับโอ้ยมีแต่ตัวหนาๆพี่น้องอ่ะศูนย์รวมงัวงาม
แมนครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ชุดหนุ่มสาว แม่ลูกโคมงามเนาะมื้อนี้เนาะหลายโตหลายโคมพี่น้องทรงลูกสวยๆพิกัดบ้านไหนครับผม
แมนครับ บ้านหนองกับตำบลหนองไงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์อะไรครับผม
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ไอดีไลน์เบอร์นี่
Facebook ก็
แอดธวัชชัยครับผม
แอดธวัชชัยอ่าวันนี้มีการรับการตำหนิกับสากลทั่วไป
ครับ หนึ่งเดือนครับผม
หนึ่งเดือน
แมน
อีสานส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
แมนครับ
ไม่มีมัดจำ
แมนแมนบางบางคลิปเมื่อกี้ให้ไปส่งอยู่ใส่น้ำมันพิษโลกวะพิษณุโลก
ไม่มีมัดจำ
สี่โตครับ
สี่ตัวไม่มีมัดจำ
เงินแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทไม่มีมัดจำพี่น้องคือใจปัจจัยพี่น้องนี่สองสามหมื่นคลิปที่แล้วเนาะไปส่งพิษณุโลกสี่ตัวไม่มีมัดจำพี่น้องเอาวันนี้มีชุดหนุ่มสาวชุดแม่ลูกแล้วก็พ่อพันธุ์
แมน แมนครับ แมนพอพัน
รับประกันผสมด้วย
ครับ
เอาชุดไหนก่อน
เอาเอาอะไรก่อนพี่ เอาตัวนี้ก่อนบ่หรือตัวผลก่อน
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอามือนี้ขอประเดิมด้วยตัวสาวหนาๆแบบนี้
ครับ แม่สาว
ตัวนี้ลูกไผครับ
ตัวนี้แม่สาวครับพี่
เป็นแม่สาวลูก
ลูกพันรวยครับตัวนี้
ลูกกัปตันพารวยบ่
แม่นครับ
อายุ
แปดเดือนครับตัวนี้
แปดเดือนพี่น้องเอาอลังการงานสร้างพี่น้อง เป็นแม่สาวน้อยนะครับ อายุแค่แปดเดือน
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าใหญ่หนาครับ อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องบ่เสียเวลา ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่น้อง สมัยตะกี้หาหกหมื่นครับบ่หลุดแน่นอนตัวนี้ ครับมันหนามันลึกดี ครับราคานี่ก็ต่อได้อีก
ต่อได้ครับพี่
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทกับแม่สาวสวยๆลูกสาวกัปตันพารวยแปดเดือน
แปดเดือน
พี่น้องเบิงเนื้อหนังต้นโตเบิงแข้งขาอ่ะหางยาวดีสวยโคนหางใหญ่บักคักเลยครับพี่น้อง โอ้บันไทยดินระเบิดครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำพี่น้องเอาของแท้ได้มักงัวงามใหญ่ได้อีกหลายครับผม ตัวต่อไปเบอร์สองเบอร์สองเอาตัวนี้ปะเอาเอาแม่สาวหน่อยนี่เนาะ
เฮ้ยเอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้พี่นี่
เอานี่ดีเอานี่ก็ได้พี่น้องนี่กำลังเสือกรถพอดีว่าเป็นยังพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งเบอร์สองนี่ลูกสาวพอได้ครับ
นี่เอาตัวนี้เลย ตัวนี้ลูกของซุปเปอร์แชมป์ครับพี่
ซุปเปอร์แชมป์อายุ
อายุ แปดเดือนด้วยกัน
แปดเดือนโอ้ยางหนาเลย
ครับ
อายุ อายุทอกับตัวแรกเนาะ
แมนแมน
ครับ
เอามาเมื่อกี้นี่พี่
นี่โอ้หนาหนาหนาพี่น้องมันไม่ได้ผูกเสือกอ่ะใหญ่สูสีกันแล้วเนาะ
แมนครับ
ครับกำลังใส่เมาเพิ่นบ่ต้องเป็นเสือกปานใดเอายกคู่เลยพี่น้องสองตัวนี่งัวงามคู่ โคตรหางบักไงอ่ะหัวหางงามดิเบอร์สองราคาอยู่ที่
เอาหมื่นเจ็ดห้าร้อย
บ่ถึงสองหมื่นครับพี่น้องหมื่นเจ็ดห้าร้อยกับแม่สาวยังหนาครับถือว่าเป็นราคาเบียดเนื้อพี่น้องเนื้อก็สิหมื่นกว่าบาทเนาะครับได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวดีๆส่งฟรีพร้อม
ครับหมื่นเจ็ดห้า หนาครับ ตัวดีเลยครับตัวนี้ ของพี่
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเบอร์สองอู้สมัยมันแพงจดเบอร์ ตี เอฟ เข้าไปนี่
สามกลัวตรงนี้อะผมว่า
สี่หมื่นเก้าผมก็เคยถ่ายมาพี่น้องสี่หมื่นเก้าหาหมื่นเก้าเนี่ยอ่ะซื้อเอาตอนมันถือราคาเบียดเบียดเนื้อเบอร์สามตัวถัดไปปะ
ครับเอาตัวนั้นเลยพี่
เบอร์สามตัวข้างในเออนี่ตัวแดงๆอันนี้สาวแดงโบ๊ทอายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้อะไรเรียกกันพี่เจ็ดเจ็ดแปดเดือนที่กัน
เจ็ดแปดเดือนแต่ว่ามันสิหน่อยก็สองตัวเนาะเพราะว่าสองตัวนี้เพิ่นได้พันธุกรรมดีครับสูงขนาดจะร้อย
แมน แมนครับผม ประมาณร้อย
ร้อยยี่สิบเนาะมาร้อยยี่สิบเนาะ
ประมาณร้อยยี่สิบ
ประมาณร้อยยี่สิบสองตัวแรกก็น่าจะร้อยยี่สิบกว่าถึงร้อยสามสิบนะครับพี่น้องนี่
ครับ ตัวตัวนี้ร้อยสามสิบบวกครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกเนาะตัวหนึ่งเนาะอ่าเบอร์สาม
ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกคือกัน
เบอร์สามราคาอยู่ที่
เอาหมื่นห้าครับผม
เอาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอ่ะชุดงัวสาวพี่น้องพันธุกรรมดีๆติดบดครบเครื่องต่อไปเบอร์สี่
เล่ครับ
เอาสายเชลเล่อ่ะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อ้วนตึ๊บหัวโลนพร้อมอันนี้เฮ็ดเขาเองบ่
แกนันตัน ฮัลโหล ธรรมชาติมั้งครับ
ธรรมชาติเนาะโอ้แต่ว่าหนาแห้งครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ลักษณะเล่มันจะยาวแล้วก็ถ่ายหนาๆแบบนี้อายุไล่เลี่ยกัน
ครับ
เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือน
เบอร์สี่ราคาอยู่ที่
เอาอยู่อะไรดีฮะ
เอาใจดี <laughs> แต่ว่าหนาดีนะ
สิบห้าไป
พอกันติ
หมื่นหาไป
หมื่นห้าพี่น้องตัวละหมื่นห้าพี่น้องเอาเลือกเอา
ฮะ
แต่ว่ามีแต่ตัวแขนแขนดีครับอ่ะพี่น้องเบิ้งแผ่นหลังนี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ครับ อ่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำยกเว้นภาคใต้กับภาคเหนือต่อไปเบอร์ห้าเบอร์ห้าก็เป็นแม่สาวหัวโลนตัวนี้ครับไปมากง่วมแม่สาวเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ตัวนี้ลูกไผ่ครับ
ช็อกโกแลต ตัวนี้ลูกสิบหนึ่งหกศูนย์ครับ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์เจ้าโชค
แม่นครับ
อายุ
ตัวนี้อายุอ่าสิบสองเดือนครับ
ประมาณหนึ่งปีเนาะอีกบ่โดนไกลทับพี่น้องเอาไปเลี้ยงอีก
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
สูงร้อยสามสิบห้าลูกสาว ซี วาย หนึ่งหกศูนย์สูงร้อยสามสิบห้าทำเขาเรียบร้อยเนาะ
ครับ หน้า หน้าสวยเลย
อ่ะพี่น้องหน้าสวยหน้าหวานดีตัวนี้ราคาอยู่ที่
เอาหมื่น
หลักหมื่น หลักหมื่น
หมื่นแปด
หมื่นแปดพี่น้อง ต่อได้อีกวะ
ต่อได้ครับพี่
ต่อได้ส่งฟรีได้
ครับ
อะราคาส่งมันก็หลายพันแล้วเด้อพี่น้อง
ตัวจริงงามเลยพี่
งามงามงามพี่น้องงามหนาเลยล่ะ
นี่ผมก็
ครับนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สำคัญคือการส่งฟรีนี่แหละครับพี่น้อง วัวถึงคอกไม่ตรงปกไม่ต้องรับเงินนะครับพี่น้องเอาแบบนี้เลยแบบใจวัดใจเลยครับหมื่นแปดต่อได้ส่งฟรีได้เบอร์หก เบอร์เจ็ด อ่ะเบอร์เจ็ดเป็นแม่สาว อันนี้ก็แดงโบ๊ท
ตัวนี้
เข้มตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะ
ตัวนี้ผสมเหรอครับตัวนี้
อันนี้แม่สาวผสมเรียบร้อย
แมนผสม
ผสมพอได้ครับ แต่มีใบมีหลอด
ผสมช็อกโกแลตไหมครับ
โอ้ผสมพอช็อกโกแลตได้จักมือจักเดือนแล้ว
ครับ ตัวนี้ ได้ห้าสิบกว่ามือครับผม
หาสิบกว่ามืออ่ะพี่น้องไปรุ่นเอา สูงร้อยสี่สิบ
ครับสี่สิบบวกลบ
บวกบวกเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเป็นแม่สาวใหญ่ยาวดีติดโบสครบเครื่องผสมพ่อช็อกโกแลตไว้ห้าสิบกว่าวัน
แม่นครับ
เอกสารใบหลอดมีครบ
ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น หางามดี สีสองฝั่งนี่เหมือนกัน
เหมือนกัน
สีสองฝั่งเหมือนกันไม่มีจุดไม่มีด่างเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เอายี่สิบสามห้าร้อยพี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเป็นวัวสาว
ติดกระทองแรกครับ
ผสมเรียบร้อย อ่ะพี่น้องไปรุ่นเอาราคานี้ไม่ได้ตรวจให้เนาะครับเพราะว่าหาสิบกว่ามือครับกระท้องมันก็สิอ่อนเนาะก็เลยยังบ่ทันได้ประกันท้องให้พี่น้องไปรุ่นเอานะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ชุดต่อไป เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องขอสู้ชุดหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็มีพ่อพันธุ์รับประกันผสมนะครับ อ่ะทุกตัวต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำเอาเบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่งนี่เป็น เป็นลูกตัวไหนครับผม
ลูกซีวายหนึ่งหกศูนย์ครับ
ลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์เจ้าโชค อายุเท่าไหร่ครับ
อายุก็แปด แปดเดือนเก้าเดือนครับ
แปดเดือนเก้าเดือนเนาะอ่ะพี่น้องใครที่อยากได้หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ไปติดคอกไว้ สูงขนาดจะร้อยสามสิบ
แม่นครับ
บวกครับผม เบอร์หนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
หมื่นสี่ครับพี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท เอาราคาเนื้อนะครับพี่น้องไข่ดำเต็มใบครับน้ำไตน้ำรางดีแข้งขาดี สีก็ดี ครับหมื่นสี่ครับตัวแรกครับเอาราคาตึกคือ ตัวที่สอง อ่าตัวที่สองเบอร์สอง ตัวนี้หัวโลนเนาะ
หัวโล้นธรรมชาติพร้อม
หัวโลนครับ อ่าโลนธรรมชาติอ่ะ ลูกไผ่ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่รู้ไหมพี่
ตัวนี้ไม่มีใบเนาะ
แม่หัวจะว่าแม่ใหญ่
อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ละคือ ก็น่าจะหกเดือนเจ็ดเดือน
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนสูงประมาณร้อยเศร้าครับผม เบอร์สองราคาอยู่ที่
หมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
เป็นราคาขายเลย
แม่นครับผม
เป็นราคาขายเลยเบอร์สองครับหนึ่งหมื่น อ่ะเบอร์สาม เบอร์สามกับหนุ่มน้อย
ครับ
อ่ะสายคุ้นก็ได้หนุ่มล่อก็ได้ ตัวนี้ลูกพ่อใดเบอร์สาม
อันนี้ก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่าแม่เขาใหญ่ครับซื้อมาแม่เลยเวียดนาม
เบอร์สามไม่รู้เนาะ อ่ะเห็นแม่มันตัวดีเวียดนามเอาไปครับพี่น้อง
แม่เวียดนาม
เบอร์สามราคาอยู่ที่
เอาเก้าพันครับพี่
เก้าพันบาทอ่ะพี่น้องเอาไปคุ้นก็ได้คุ้นเนื้อก็ได้ เป็นพอพันธุ์เป็นอ่า จับสัตว์อยู่ของก็ได้เนาะ
ครับ
ครับเบอร์สามครับเก้าพันบาทอ้วนๆเบอร์สี่ เบอร์สี่เนี่ยเป็นหนุ่มรอ
อายุสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนเป็นอนาคตพอพันธุ์เนาะ
ครับกำลัง กำลังหัดเลยพี่กำลัง
กำลังหัดเลย
หัดโคมตัวแม่เรื่องตัวแม่
ตัวนี้ลูกลูกพ่อไหนครับ
นี่ลูกอัปเช่ครับผม
อาปาเช่เนาะ สิบแปดเดือนสิบเก้าเดือน
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า บวกบวกแต่ว่าหนาพี่น้องเป็นงัวที่เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับหนังหนาย่นย่นสูงร้อย
หนาตึ๊บ สี่สิบห้าคือ
สี่สิบห้าเนาะ แต่ว่า สีสีสองฝั่งเหมือนกันปะ
เหมือนกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับพี่น้อง
ยาวหนาให้
อ่ะพี่น้องไข่ไข่ดำเสมอ เล็บเป็นแต่งามดี อ่ะหนารอ ตัวนี้ราคาตัวไหนครับผมเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สามหมื่นเก้าครับพี่
ราคาสามหมื่นเก้าพี่น้องตัวใหญ่ๆต่อได้ส่งฟรีได้นะครับพี่น้องเอาไปเอาเป็น
ครับ
อนาคตพอพันธุ์หรือพอคุ้มฝูงครับสามหมื่นเก้าพันบาทครับหนุ่มหล่ออาปาเช่ครับราคานี้เป็นราคารองถ้าเนื้อมันก็สามกว่าแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้ ครับอันนี้ก็เป็นราคาห้องครับ สามหมื่นเก้าพันบาทอาปาเช่
แล้วยื่นง่ามผมนะครับพี่
ยืนงามทรงดีสีดี มื้อนี้อากาศบ่เป็นใจมันเลยครับพี่น้องบ่แดดเลยวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตัวต่อไปสำหรับใครที่ชอบของใหญ่ครับพี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง ตัวนี้เป็นพอพันธุ์เลยเนาะ
ตัวนี้รับประกันผสมนะครับ
รับประกันผสมเลย ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกวิโก้สองล้านครับพี่
เอ่อพ่อวีโก้สองล้านไป
สูงร้อยห้าสิบห้า
หนาแห้งพี่น้องปันปันเลือดร้อย อ่าจักปีละตัวนี้
อายุกันน่าจะสองปี
สองปีกว่า
สอง สอง
วีโก้สองล้าน
สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือนสูงร้อยที่
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าแต่ว่า
ทับมาแล้ว เกือบ
ขาไง
สามสิบตัวครับ
ทับมาแล้วสามสิบโต อันนี้คือประกันผสมเนาะ
แม่นครับประกันผสม
ไม่ผสมยินดีคืนวัวพี่น้องอันนี้คือกัน
แม่นครับ
คือพ่อพันธุ์ต้องประกันผสมพี่น้องนี่เอาหนาหนาใหญ่ๆใครอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง
เชื่องครับ
อ่ะไข่ดำ เสมอนะพี่น้อง
หนาย่นครับ
อ่ะหนาย่น ขาใหญ่ครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เปิดไว้
สี่หมื่น
หลักสี่อ่ะสี่หมื่น
แปดพันห้าร้อยบาท
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทแต่ราคาเนื้อมันก็เบียดเบียดเนาะ ครับพี่น้อง
คอมเมนต์ให้สี่หมื่นห้าครับบอก
คอมเมนต์สี่หมื่นห้าคือราคาเนื้อมันก็อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าพี่น้องตามสายตา
บอกอันนี้ก็ คอมเมนต์เขาเอาไปประเทศเขาไหม
แมนเขาจะเป็นพอพันธุ์เนี่ย
แม่นครับ
คอมเมนต์นี่ตัวนี้เก็บตัวใหญ่ๆไว้เด้อครับพี่น้อง สิเบิ่งว่าพอพันสี่หมื่นกว่า กับหนาย่นแห้ง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับ
ต่อได้อีก
แม่น
ส่งฟรีอีก เฉลี่ยเรามันบ่ถือตัวละสี่หมื่นห้าแล้วพี่น้องเพราะว่าส่งฟรีพร้อมซึ่งต่อได้อีกอ่ะไปมักของใหญ่
ครับ สี่หมื่นแปดห้าร้อยเองครับผมหาบ่ได้ดอก
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ในตลาดบ่ได้ดอกราคานี่ซึ่งส่งฟรีพร้อม ชุดต่อไป อ่า อันนี้ก็เป็นนุ่มรอ อันนี้พอพันบ่
ครับเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
โอ้อันนี้อนาคตเออบ่แม่นอนาคตพี่น้องอันนี้คือประกันผสมเลย
รับประกันครับตัวนี้ประ แม่นครับ
สีแดงโบ๊ทเข้ม ทำเขาเรียบร้อย
ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้
อันนี้ลูกช็อกโกแลตอายุ
ครับ อายุกันาสองปีกว่าแล้วพี่
ประมาณสองปีกว่า แต่ตัวนี้รับประกันผสม
ครับ
ไม่ผสมยินดีคืนเงิน
แม่นครับผม
อ่ะพี่น้องไข่ดำเต็มใบ อ่ะไข่เสมอนะครับไข่เสมอ สูงก็ร้อยห้าสิบเนาะ
ห้าสิบเนี่ยครับห้าสิบบวกลบนี่แหละ
เนาะประมาณร้อยห้าสิบบวกลบละกัน
ครับห้าสิบบวก
น่าจะร้อยห้าสิบบวกละ
ครับ
พี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกัน ไม่มีจุดไม่มีด่างนะครับ ใครอยากได้เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงหรือเอาไปรับจ้าง ตัวนี้ แบงค์เท่าไหร่ครับผม
เอาสี่หมื่นสี่ครับพี่
สี่หมื่นสี่เอาราคาเบียดเนื้อคือกันพี่น้อง
ครับ
อันนี้ซื้อช่วงนี้บ่ขาดทุนพี่น้องเอาไปรับจ้าง
อันนี้รับรับผสมด้วยครับบะแมงราคาเนื้อดิ
รับประกันผสม
ครับ
อ่า รับประกันผสมนะครับ สี่หมื่นสี่พันบาท เอาไป รับจ้าง เอาตัวละจักแปดร้อยนี่ก็พอมั้งเนาะ
ครับ
มือละโต สามสิบมือแปดสี่สามสองสามหมื่นหรอ
ต้นนั้นกับงัวผมนะครับพี่ลูกค้ามันซื้อไป
ซื้อไปตะหน่อยเนาะ
มันทับเลยสามสิบโตมันขายขึ้นให้
อ๋อมันได้ขึ้นทุนแล้วตอนนั้นพี่น้องไอ้ที่แล้วพี่น้องกันมีพอพันธุ์หรือแถวบ้านบ่มีพอพันธุ์เอาไปรับจ้างได้เลยครับ
แม่
เอาบ่ต่อหลายพี่น้องเอาตัวละแปดร้อยเนี่ย มือละโต ปีหน่อยๆมือละโตแปดร้อยแปดสามยี่สี่เอาเดือนหนึ่งสองหมื่นกว่า ครับนี่ตัวนี้สองสี่หมื่นสี่เนาะ
ครับสี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่ก็เป็นราคาห้องต่อได้ส่งฟรีได้ ประกันผสม ไม่ผสมยินดีคืนเงินคืนวัวครับ อ่าชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกจ่ายลูกเทพๆครับวันนี้มีอยู่ สามโคมพี่น้อง มีอยู่สามโคมมีแต่ลูกงามๆทั้งนั้นเลย ครับ วันนี้มีอยู่สามโคมแม่ลูกครับ เอา ทุกตัวต่อรองได้ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำเอาใช้ใจวัดใจอย่างเดียวครับ
แม่นครับ มันมีมาจาก
เอาเบอร์หนึ่ง
อ่าแม่ลูกครับแม่
เอาแม่ลูกแดงโบ๊ทเข้มได้ลูกเทพๆครับ อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
พริกแดงครับพี่
ลูกสาวพริกแดงอายุ
อายุสองเดือนครับผม
ประมาณสองเดือนเนาะ ใบหลอดมีเนาะ
แม่ มีครับ
ใบหลอดมีครบครับไปหาแม่ใจลูกงามๆเห็นขนาดว่าแดดได้ครับพี่น้องมื้อนี้
แม่สูงกว่าสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบดูลูกพริกแดงช็อกโกแลตเนาะตัวนี้เนาะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับพี่
เป็นลูกตัวที่สองเนาะเดี๋ยวผมไทย ให้พี่น้องเบิ้งสีสองฟัง ครับอ่ะแม่ลูกสวยๆเลย อ่ะปิดโบ๊ทตัวหางาม ร้อยสี่สิบ
ลูกนี่น้าแห้งเนาะ
ลูกกันหนาแม่กันหนา ลูกสองลูกสาวช็อกโกแลตสองเดือนกว่าๆโคมที่หนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
หลักสอง
สองหมื่นแปดพันพี่
สองหมื่นแปดพัน
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ส่งฟรีอีก
ครับ
อ่ะพี่น้องที่เด็ดเลยสำหรับคนที่อยากได้แม่ลูกใจลูกงามๆครับสองหมื่นแปดต่อได้ส่งฟรีได้ เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำ แม่ลูกเทพๆครับ ต่อไปโคมสอง อันนี้ย่างหนาตาช่าง
สูงร้อยห้าสิบห้า
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้านะครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกพร้อม อ่ะพี่น้องแม่สดลูกสวย ตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ตัวนี้ลูกสาวซีไว้หนึ่งสองสอง
ซี วาย หนึ่งสองสองอายุ
สองเดือนครบ
สองเดือนกว่าๆเนาะแต่ว่าหนาแห้งครับพี่น้องเบิ้ง
ครับ
เบิ้งถ่ายครับ ปันหมูตอน แม่สูงร้อยห้าสิบห้า
ครับอันนี้ลูก
ถือว่าเป็นแม่ที่โครงสร้างตัวใหญ่ครับ ลูกแรกพร้อม
ครับ
เอาเดี๋ยวสิสอบถามราคา โคมใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับพี่
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้ของใหญ่ครับพี่น้องสี่หมื่นเจ็ดนี่เป็นราคาห้องเนาะ เป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ พี่น้องลูกสาวเพิ่นก็
มันแม่มัน
หิวนม <laughs> พี่น้อง
ท้องมันบ่ให้กินนมเลย
นี่ ต่อได้นะครับพี่น้องไปมัก แม่ลูกแรกเต็มใหญ่ๆร้อยห้าสิบห้า ครับสวยๆครับนี่ ลูกสาวบนแขนดี นี่หนาปึกเลย ตัวต่อไปคมที่สาม
แม่ลูก
เป็นแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่
ลูก ลูกแม่ครับลูกที่สอง
ลูกแม่ ลูกที่สองอะไรลูกไม่พี่น้องเบิ้งนะครับผม แม่ก็น่าจะร้อยสี่สิบเนาะ แม่น่าจะร้อยสี่สิบบวกบวกครับอ่ะลูกตัวเมียนี่ โอ้ลูกกับตัวเก่งเลย ลูกสาวสวยๆแดงๆเป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น คมที่สามราคาอยู่ที่
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาท
ครับ
ต่อรองได้
แมน
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
ครับ
สุดยอดครับพี่น้องเอาสองหมื่นน้อยๆครับแถมต่อได้ส่งฟรีได้ครับสำหรับคนที่อยากได้แม่ลูกใจลูกงามๆ ครับตัวหางามดีลูกสาวกับตัวเก่งครับถูกตัวละหมื่นน้อยๆ ครับ มื้อนี้มีแม่ลูกสามคมนะครับเนาะ
สามโคมครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆครับพี่น้องควายงามครับเกรดประกวดเลย
สวยงาม
ตัวนี้ลูกผู้ใดครับผม
ลูกเจ้าสั้นครับพี่
ลูกทายาทเจ้าซัน
สูงร้อยสามสิบสี่สามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้า
อายุสิบสองเดือนเลยพี่
อายุปีหนึ่งเนาะ
สิบสองเดือนเอง
ยาวยาวพี่น้องยาว
ไงเกินอายุ
ยาวผิวพรรณดี กับหนารอ วงเขางามแข้งขาดี หนาปึกเลย
หนาแห้งครับสูงน้ำ
ครับใครอยากได้เป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง ทายาทเจ้าสั้นสิบสองเดือน
ครับ
โอ้ ควายงามควายงามพี่น้อง
กระดูกใหญ่แห่งควายตัวนี้
กระดูกโครงสร้างใหญ่ อ่ะท้ายยังหนาปึกเลย
ที่วงกกหางหอยใหญ่ครับ
พี่น้องโคนหาหมักใหญ่ อ่ะนี่โอ้ดากบานเลยพี่น้องปลายมะนาวตัดของแท้เลยครับแข้งขาดีเล็บงามเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ่งฟังนี่ครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบกว่าๆสำหรับควายอายุปีหนึ่ง
ร้อยสาม ร้อยสาม ร้อยสามสิบสี่
สามสิบสี่อันนี้คือประกันไว้เลย
แม่นครับ
ครับ
บัตรเรียบร้อย
อ่ะพี่น้องเบิ่ง บักเผาใหญ่ขาใหญ่ ตัวนี้ราคาไดครับผม เปิดไป
สามหมื่นห้าครับผม
สามหมื่นห้าพันบาทกับหนุ่มรอทายาทเจ้าซันหนึ่งปีอ่ะสิบสองเดือน
ครับ
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นพี่น้องนี่วงเขางาม หน้ารอหน้ารอพี่น้องแล้วก็เชื่องเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ครับรับประกันความเชื่อง
คลิปเมื่อกี้ควายสายใหม่เลยพี่ก็เลยก็เลยติดใจ
<laughs> คลิปเอ่อควายทองเนาะ ควายทองเข้าสายใหม่เลยเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็พี่น้องอยากให้หาควายงามแต่ว่าราคาเกษตรกรให้เอามื้อนี้มีอนาคตพอพันสามหมื่นกว่าบาทครับ สำหรับคนที่อยากได้เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูง ครับอู้รอรอพี่น้องรอ ขาใหญ่ดีโคนหางใหญ่อลังการเลย
ขาใหญ่แห้ง
ทายาทเจ้าสั้น สิบสองเดือน นี่
ข้อเป็นสันนะพี่เนาะ
มือนี้มีมีตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ
โอ้หาได้ตัวเดียวพี่น้องกล้วยงามก็เริ่มหายากแล้วพี่น้อง
ข้อแบบนั้นหนาเลยสันเป็นสันเลย
เออ แต่กี้สมัยมันแพงก็ เจ็ดแปดหมื่น
แม่นครับ
ครับพี่น้องซื้อเอาตัวมัน อ่าพอซื้อพอฟังครับซ้ำมันถือ เบิดแล้วเอาสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
เบอร์แล้ว เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปด
ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปด
หนึ่งหกเก้าห้า
หนึ่งหกเก้าห้า
ครับ
ครับผมไอดีไลน์กับเบอร์นี้
แม่นครับ
เฟซบุ๊กกับ
แอดทวัชชัย
แอทวัชชัยหรือเขาว่าชมในคอกเนาะบ้านไหน
บ้านน้องกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ชุกโชคมันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ